ยิงรัวๆเลย นี่โดนแล้วหนึ่ง นี่โดนแล้วครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาเล่นเกม ไส้กรอกแมนนะครับ ผมก็ได้เล่นไป สักพักครับทุกคนมันก็ปลดล็อก พวกทรงผมเสื้อผ้ารองเท้าต่างๆครับ นี่ก็คือไอเทมที่ผมเล่นปลดล็อกได้นะครับ ก็ยังเหลืออีกหลายอย่างครับ ผมเองก็ไม่ใช่สายเติมนะครับ เล่นไปเรื่อยๆครับทุกคน เราสามารถเติมเงิน เพื่อปลดล็อกไอเทมต่างๆก็ได้นะครับ เป็นเกมที่เล่นมันและเพลินมากครับทุกคน แก้เซ็งได้เลยนะครับ การตัวละครของทีมพวกเราครับ นี้ก็น่าจะเป็นการตัวละครคนอื่นๆละมั้ง นี่ เครื่องบินของเรา ดูครับทุกคน ดูดีๆคล้ายๆกับหัวรถไถรุ่นเก่าๆครับ <laughs> เดี๋ยวจะมาดูแผนที่ก่อนว่าเพื่อนๆจะลงตรงไหน ก็ต้องใช้เวลากระโดด ร่มกว่าจะถึงพื้นนะครับ มันอยู่สูงครับทุก คน
Number 1. Leave the team.
หมายเลข2ก็จะเป็นหัวหน้ากระโดดร่ม เลยเพื่อนไปลงไหนก็ ไป
Please head toward Nature Manor.
เพื่อนหนึ่งคนก็แยกออกจากกลุ่มไปแล้วนะครับ ทำไมไม่ลงตามเมืองตามหมู่บ้านมาลงอะไรตรงป่าตรงนี้
Number 2. Leave the team.
มันจะมีปืนให้เก็บไหมนี่ ต้องวิ่งไปอีกไกลครับ เดี๋ยวไปหาเก็บปืนก่อนครับทุกคน เอาไว้ต่อสู้ครับ ถ้าเรามีแต่ตัวนี่สู้เขาไม่ได้แน่นอนครับ นี่เจอบ้านแล้ว เราจะเข้าไปเก็บปืนกันก่อน ได้อะไรบ้าง โอ้ได้กระเป๋าก็เอา ห้องนี้มันก็มีอะไรเลย ไปห้องอื่นกัน ปืนอยู่ไหนหมด ไม่เห็นปืนเลย เดี๋ยวไปดูชั้นสอง ก็ไม่มีอะไรนะมีแต่ผ้าพันแผล ไปห้องอื่นกัน โอ้หลังนี้ก็พอใช้ได้ครับปืน มีเครื่องหมายเตือนครับว่าพบคู่ต่อสู้ครับ เฮ้ยใช้ปืนก่อน นี่เป็นไงเฮ้ย เฮ้ย มอง นี่ ยิงรัวๆเลยครับปืนผม ยิงรัวๆเลย นี่โดนแล้วหนึ่ง นี่โดนแล้วครับ ตอนนี้ผมก็กำจัดไป3คนแล้วครับ เดี๋ยวจะเก็บปืนของพวกเขากัน โอ้เมื่อกี้ผมก็โดนยิงไปหลายดอกอยู่ครับทุกคน แต่ก็ยังไม่ตายครับ ไม่เอาปืนตัวนี้แรงไหมเดี๋ยวจะมาทดสอบปืนตัวนี้ ปืนลูกซองครับมันยิงทีละนัดครับไม่ชอบครับ ชอบตรงที่มันยิงหลายๆนัดเลยครับ เพื่อนๆไปทางไหนหมดแล้ว เข้าก็ไม่ได้โอ้เพื่อนน่าจะเข้าแล้วแหละบ้านหลังนี้
แค่นั้น
เกม
บาย
เดี๋ยวไปหาเพื่อนๆกันครับ น้องครับเพื่อนๆก็อยู่ทางนั้นครับเบอร์2กับเบอร์3ครับ นี่อู้ปืนเยอะมากครับ เก็บปืนตัวนี้ครับปืนชอบเลยครับตัวนี้ เป็นปืนแบบพวกไฟฟ้าเลเซอร์อะไรประมาณนี้ครับ อันนี้ก็คือเม็ดของปืนนะครับ นี่ด้วย อันนี้จะเป็นสองหัวนะครับ เอาเลย อันนี้เป็นกล่องยา รักษาตัวก่อนครับ ถูกยิงมาครับเมื่อกี้ ดื่มน้ำเอาพลังก่อน จะได้มีแรงไปต่อสู้ ไปกัน ไปตามเขาเลย เอาเดี๋ยวก่อนมองก่อน ยิงรัวๆไปเลยครับทุกคน นี่แน่เป็นไง ที่บอกว่าเป็นไงเขายิงไปแล้วครับ หมายเลข2น่าจะตามเก็บแล้วครับ อยู่ตรงไหนอ่ะ ไม่เห็นเอ้ย นี่เจอแล้วครับ โอ้เพื่อนของเราได้ปืนดีมากครับหมายเลข1ครับ ไม่รู้ว่าเป็นปืนแบบไหนครับ มีอะไรให้เลือกมั้งไม่มีอะไรน่าสนใจเลยเฮ้ยเจอแล้ว อุ้ย เพื่อนก็เก็บแล้วนะครับ ข้อดีของการเล่นเป็นกลุ่มก็จะเป็นแบบนี้แหละครับเวลาเจอศัตรูเราก็ล้อมหน้าล้อมหลังได้ครับทุกคน ไปกันต่อ เฮ้ยเจอแล้ว ตายตาย นี่โอ้โหผมยิงโดนครับทุกคน กำจัดไป4แล้วครับ ไม่น่าเชื่อครับ <laughs> อาศัยยิงมั่วเอาครับ ยิงแบบรัวๆประมาณนี้ยิงแบบให้ลูกมันไป เยอะๆมันก็ต้องมีโดนบ้างเลยเนาะ ไหนอยู่ทางไหน จะลงไปข้างล่างจะเป็นหมู่บ้าน ก็จะจับกลุ่มกันอยู่นี่ หลายๆคนอุ้ย เบอร์3ไปแล้วไปกระโดด โดดตามเขาไปอุ้ยไม่กระโดด ไปตามเขาเลย ระวังชนต้นไม้ระวังชนต้นไม้ สังเกตดูดีๆก่อนว่ามี ศัตรูไหม เฮ้ยเจอต้นไม้เตือนอีกแล้ว ไง กำลังบินมาน่ะ ยิงใส่เลยครับทุกคน ตามไปครับตามไปตามไป น่าจะขี่ไดโนเสาร์นะครับเมื่อกี้
มันขาดที่วันได้เลย
นู่นมันครับ นี่มันวิ่งมาแล้วรอดักยิงครับทุกคน หมอก่อน อุ้ยกระสุนก็ นี่ เป็นไงเสร็จค่ะ รักษาตัวก่อนครับทุกคน เมื่อกี้ก็โดนยิงไปหลายครั้งอยู่
Is down.
หมอบก่อน ซูมไปเลย โดนไหมโดนไหมโดนไหม ออกมา โดนนะครับโอ้โห ยิงไกลยังโดนครับ ต้องยิงให้ตายครับ ไม่งั้นมันก็จะไปให้เพื่อนชุบชีวิตให้ครับทุกคน รักษาตัวก่อนอู้โดนยิงไปหลายครั้งอยู่ครับทุกคน ข้างหลังก็มี ไหนมัน อยู่ทางไหนวะ เห็นแต่แสง นี่ นี่
Is down.
เจอยิงเอ้าเจอยิงกันครับทุกคน หมดเลย เดี๋ยวเราให้เพื่อนมาช่วยกันครับ บอกเพื่อนให้มาช่วยก่อน
Request support.
โอ้เพื่อนอุ้มเราไปที่ปลอดภัยก่อนครับทุกคนเพื่อที่จะไปปั๊ม ให้ฟื้นคืนชีพครับ นี่เพื่อนก็ให้พลังครับกำลังฟื้นฟูให้ครับ โอ้รอดแล้วครับทุกคนขอบคุณพวกนายมากนะนี่แหละครับข้อดีของการเล่นเป็นทีมครับทุกคน ไหนเพื่อนๆไปไหนหมดแล้วล่ะ อ๋อเพื่อนๆอยู่ตรงนี้เอง ฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนู้น เฮ้ยเพื่อนๆระวังด้วยนะ มุมนี้ไม่ได้ครับทุกคนต้องเปลี่ยนมุมครับ
Is down.
อ้าวเป็นไรอีก ไม่ได้โดนยิงเลย
Is down.
เดี๋ยวให้เพื่อนปั๊มชีวิตก่อนครับ ไม่ได้โดนยิงครับเมื่อกี้อยู่ๆมันก็ตายไปของมันเอง นะครับมันกำลังวิ่งมาครับหนู นี่ฟื้นฟูได้แล้ว ระวังตัวกันด้วยนะเหลือแค่11คนเองครับทุกคน ต้องเล่นด้วยความระมัดระวังครับ หายไปไหนแล้ว ระวังตัวด้วยนะทุกคน ไหนจะส่องดูก่อน โอ้นี่ครับ เขาขี่มังกรครับ ยิงไม่โดนสักทีครับทุกคน ไปทางไหนแล้ว
Is down. Is down.
อุ้ยอะไรวะ มายังไงอะ
Is eliminated. Please pick up my respawn coin.
โอ้ย ตายแล้วครับทุก คน
Thanks.
เดี๋ยวรอให้เพื่อนมาเก็บเหรียญไปชุบชีวิตก่อนครับ ทำไมถึงตายวะเมื่อกี้ ก็ไม่ได้โดนยิงโดนอะไรนะเมื่อกี้ นะครับเบอร์3ก็มาเก็บเหรียญไปชุบชีวิตนะครับทุกคน ก็กำลังปั๊มเพื่อนอยู่ครับ เดี๋ยวไปดูเบอร์3กัน เบอร์3เป็นคนเก็บเหรียญครับเมื่อกี้ นี่นะครับก็กำลังพาผมไปยังจุดคืนชีพครับ เราน่าจะอยู่นอกเขตครับเมื่อกี้ นี่เข้ามาในเขตนะครับเล่นไปเล่นมาลืมมองเขตครับ เอาเบอร์3ก็ถูกยิง เหลือเบอร์2แล้ว โอ้ยเบอร์3ก็ถูกยิง ตายแล้ว ครับก็สำหรับคลิปนี้ เล่นไปเล่นมาก็เพลินครับ ขอลากันไปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ